ก็รู้สึกโล่งอกไป <chuckles> โล่งอกโล่งใจเห็นแฟนๆเห็นแฟนๆแบบว่า happy ก็ดีใจ ใช่ค่ะ ส่วนตัวรู้สึกว่าเหมือนได้ทำอะไรที่ตัวเอง ไม่เขาเรียกอะไรก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองก้าวออกจาก safe zone ของตัวเองแล้วก็เป็นอีกหนึ่งอีเวนท์ที่ เรียกว่าใหญ่ที่สุดก็ว่าได้ว่าปีนี้ก็คือหลิงออม Her and Her First Fan Meet ก็ต้องขอบคุณแฟนๆแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีที่คอยสนับสนุนพวกเราใช่ค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับออมก็ จริงๆอย่างที่บอกไปว่ามันเป็น ความทรงจำที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นความประสบการณ์ที่ดีมากๆสำหรับออมอะไรอย่างเงี้ยคือเกิดมาก็ไม่เคยขึ้นอิมแพคเหมือนกันครั้งแรกแล้วก็อยากให้มีครั้งต่อไป
อืม อืม
เพราะว่าอย่างน้อยเราเชื่อว่าแบบเราตั้งใจเต็มที่แล้วอยากมอบความสุขให้คนไม่มากก็น้อยอะไรอย่างเงี้ย
เหนื่อย เออ
น้ำตาเลยนะใช่ไหมคะ
เอาอยู่แล้วทุกคอนเสิร์ตดิฉันร้องไห้ตลอดงงมาก
ใครร้องก่อนเพลง
เออ
แล้วแต่ครั้ง
จังหวะนั้นเป็นยังไงคะจังหวะนั้นมัน
บางครั้งเจเจก็ร้องไห้ก่อนบางครั้งฉันก็ร้องตามเขาแบบ
เออ เขาฟ้องเราร้องก่อนหลีเป็นไง
เราร้องอ๋อคือแฟนคอนครั้งนี้เหมือนเพื่อนเพื่อนมัธยมเพื่อนเพื่อนมหาลัยก็มา support ซึ่งคือปกติเป็น <tsk> เหมือนเป็นเพื่อนที่รวมตัวกันยากอะไม่ได้เจอกันนานไม่คิดว่าเขาจะมาก็เลยแบบเหมือนคิดถึงแล้วก็รู้สึกมีความสุขที่เขามาดูก็เลยร้องไห้ไปแล้วรอบหนึ่งโดยที่เราก็ไม่ได้แบบคิดไม่ถึงเหมือนกัน
คือไม่ได้เจอกันนานหลายปีเลยใช่ไหม
ใช่คือดีใจดีใจมากๆมัธยมตั้งแต่นู่นหลิงย้ายมาใหม่ๆที่ยังพูดไทยไม่ได้เลยเขาแบบคอยเหมือนช่วยเหลือคอย support หลิงตลอดเลย
เป็นการร้องไห้ต่อ
พี่เลย
เอาอยู่แล้วเราไม่เป็นคน
ร้องไห้ตาม
sensitive
เห็นพี่ร้องไห้ก็แบบว่าเออน้องก็จะร้องอะไรอย่างเงี้ยใช่
ไม่หนักไม่ได้ร้องแค่แบบจะร้องเฉยๆ
ก็เลยแบบเบรกกัน ซึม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 ก็เลยเบรกกันเบรกกันใช่ค่ะแต่ก็คือตื้นตันพอขึ้นไปจริงๆระหว่างที่กล่าวขอบคุณเหมือนตอนท้ายๆเนาะขอบคุณก็คือแบบว่าโอ้
ซึม
มันแบบมันมีเหมือนทุกครั้งที่ก้าวเข้าไปเห็น project ทุกครั้งที่ก้าวเข้าไปเห็นทั้งหอรู้สึกว่าความรู้สึกมันตื้นตัน มันมีค่าคือภาพนั้นพลังนั้นมีค่ากับหลิงออมมากๆก็เลยรู้สึกว่าแต่หลิงก็ไม่ได้เป็นคนที่อยากชอบให้คนอื่นเห็นว่าหลิงร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
แต่จังหวะนั้นเนาะมันตื้นตันเพราะเราต้องร้องไห้ต่อหน้าคนนับหมื่นนับแสนเลยนะคะ
มันตื้นตัน <chuckles> ก็จริงนะ
เป็นไงบ้างคะ
ในละครเหรอคะเออก็แบบเออแต่ว่า นั่นแหละมันเป็นน้ำตาลแห่งความสุขใช่ค่ะเรียกได้ว่าเป็นน้ำตาลแห่งความสุขแล้วกันค่ะ
Impact Arena ที่เราอยู่ข้างล่างกับ Impact Arena ที่เรามองจากข้างบนลงมาต่างกัน ความรู้สึกต่างกัน
มันออกมาต่างกันยังไงหรอมันต่างกันนะคือจริงๆหลิงก็เป็นคนที่แบบว่าเพิ่งจะ มาแบบว่ามาดูอะไรอย่างเงี้ย ครั้งแรกน่าจะเป็นของซีนุนิว
ซีนูนิว
ใช่ Second Fan ใช่ก็รู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่แบบว่าไปเหมือนส่งพลังให้เขาอะ ใช่แต่ภาพที่ยืนอยู่บนเวทีอะมันยิ่งใหญ่มากๆก็เลยรู้สึกว่า
คำถามสุดท้ายนะ
เออมันต่างกันเยอะอยู่นะแต่เราเองอะเราก็ดีใจ
ขอ5 นาที
ที่เราได้ส่งพลังต่อคนที่แบบเหมือน perform อยู่บนเวทีอะไรอย่างเงี้ย
ครั้งนี้คือเป็นตัวของตัวเองกันมากโดยเฉพาะการเลือกเพลงที่กลายเป็น signature คนพูดถึงกันทางลูกสาวอุตสารอรักกับสตรอเบอรี่มรกตอยากให้บอกนิดนึงว่า
<chuckles> ใช่ๆ ค่ะ
มันสื่อถึงการเป็นตัวตนเรายังไงในการเราเลือกเพลงที่มันเป็นไวรัล
อ๋อ ก็จริงนะจริง อะฮะ
คือจริงๆสตรอเบอรี่มรกตอ่ะมันมาโดยบังเอิญเพราะว่าหนูอะ save มันไว้ใน
อืม
playlist ในโทรศัพท์ใช่ไหมแล้วก็เหมือนวันนั้นอะกำลังขับรถไปทำงานอยู่แล้วก็หุ้ยเพลงนี้ขึ้นมาเรา
อืม
confirm เพลงไปแล้วด้วยนะบอกว่าพี่ดิว
อืม
ยกหูเลยพี่ดิวคะหนูขอเพลงสตรอเบอรี่มรกตคำแรกที่ได้มาคือมันแปลว่าอะไรออมออมบอกออมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ออมอยากได้เพราะมันแบบเป็นเพลงที่สนุกแล้วออมก็หวังว่าแบบแฟนๆจะได้สนุกไปกับเรามันก็แบบร้องไม่ได้แต่มันร้องง่ายอะนึกออกปะสตรอเบอรี่มรกตอยู่อย่างนั้นอะมันก็
ไม่รู้ เออ เออเป็นเพลงที่ติดหู
ใช่ใช่ใช่
แล้วเป็นจริตน้องออมเลยหลิงว่าเหมาะกับน้องออมมากๆใช่ส่วน
ที่ประกาศบนเวทีว่ามีสิทธิ์แล้วนะคะ คืออะไรคะ ที่ประกาศบนเวทีว่ามีสิทธิ์แล้วนะ
ก็
ขอน้อง
ขอ
ขอแป๊บนึงครับขอแป๊บนึง
ขอ5 นาทีได้ไหม
ไม่ถึง5 นาทีไม่ถึง
ได้แค่คำถามเดียวค่ะคำถามเดียว
อ้าวค่ะที่ประกาศบนเวทีอะค่ะ
เอาคำถามเดียวอ่ะ
อ่ะน้องหลิงกับน้องออมที่ประกาศบนเวทีมันหมายความว่าอะไร
ว่า เออ
ประกาศอะไรคะ
มีสิทธิ์แล้วนะคะ มีสิทธิ์แล้วนะคะ คืออะไรคะ
มีสิทธิ์แล้วก็คือ ก็ปกติ
ก็ปกติ
อ๋อ
เออปกติคือไม่มีสิทธิ์
มีสิทธิ์แล้วนะหรือว่าอะไร
ก็ตอนแรกก็ไม่มีสิทธิ์คือเวลาทำอะไรก็ไม่มีสิทธิ์ไงคุณไม่มีสิทธิ์
อ๋อ หรือว่าจะมีสิทธิ์
ตอนนี้ก็มีสิทธิ์แล้ว
ก็มีสิทธิ์ก็มีสิทธิ์
อ๋อที่จะครอบครอง
ใช่ เออ
เออนาฬิกา
เป็นสาว
มันเหมือนซีดี
คู่ด้วยนะ
วายนะ
ไงเออมีสิทธิ์ที่จะครอบครอง
<laughs> หมาย
คุณเป็นสาววาย
นาฬิกาคู่
หมายถึงว่ามีสิทธิ์ทำอะไรบางอย่าง
อ๋อ
มีสิทธิ์ไปทะเลไหมคะ3 วัน 2 คืน
มีสิทธิ์
เอ
ทำไมจะไม่มีสิทธิ์
อ
ก็คือครอบคลุมไปก่อนว่ามีสิทธิ์แล้ว
อ่า
มีสิทธิ์แล้วแหละ
แหละ
มีสิทธิ์แล้ว
เอ
เออ
ครับผม
อ่ะ
อทะเล
แต่เวลาเราจะพูดหรือทำอะไรหรือแบบเล่นแฟนคอนอะไรอย่างเงี้ยก็ติดเทรนด์อันดับหนึ่งด้วยสำหรับแฟนคอนที่ผ่านมารู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ทุกอย่างมันขึ้นเทรนด์หมดเลยสำหรับคู่เราหลิงออม
รู้ไหมว่าติดเทรนด์
อุ้ยต้อง รู้ก็คือแฟนคลับช่วยกันค่ะก็คือถ้าไม่มีพวกเขาอ่ะ
เออ
ก็คือ คงไม่มีวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะออมว่าแบบ หลายๆอย่างที่ได้มาจนถึงวันนี้ก็คือถ้าก็คือพวกเขาอ่ มันคือความรักที่พวกเขาให้มีแรง support
อืม ใช่จริงๆไม่ว่า
ที่เราได้รับจากพวกเขามันเยอะมากจริงๆ
เออ ไม่ว่าจะทำอะไรเขาก็แบบคอย support แฟนๆก็คอย support ตลอดใช่ก็รู้สึกขอบคุณ
ครับเห็นออมบอกว่าอยากมีครั้งที่สองโอกาสจะเป็นไปได้ไหมครับเพราะว่าแฟนๆก็เรียกร้องเนอะบางคนก็อาจจะพลาดไป
ถามหลิงด้วย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่ง
ปีหน้า
ขอร้อง
ศักดิ์สิทธิ์
ปีหน้าปีหน้า
ไม่ปรึกษาหลิงก่อน
ปีหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอร้อง ขอร้องปรึกษาหลิงก่อน
เจไม่เป็นไร
เจไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้
ยังไหว
สิ่ง
เจไม่
สิ
ศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่ง
ไหวแล้ว เจสาวอีสานรอรักเจก็หมดแรงไปแล้วรอบหนึ่ง
ก็ต้องมารอลุ้นกันเนาะ
ครับผม
โอเค
ถ่ายรูปก่อนนะคะถ่ายรูป
ครับผม
กลัวจะไม่ออกมา